สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารที่ตัวตั้งมีมากกว่าสี่หลัก และตัวหารมีหนึ่งหลัก ด้วยการหารยาวค่ะ ซึ่งอยู่ในบทที่สามการคูณการหารระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ อันดับแรกเรามาดูการหารกันนะคะ การหารคือการแบ่งออกอย่างละเท่าๆกัน มาดูตัวอย่างที่ครูจะยกตัวอย่างเลยค่ะ ครูมีดินสอสิบสองแท่ง แบ่งให้นักเรียนสามคน คนละเท่าๆกัน ครูจะเริ่มแบ่งแล้วนะคะ แท่งที่หนึ่ง แท่งที่สอง แท่งที่สาม แท่งที่สี่ แท่งที่ห้า แท่งที่หก แท่งที่เจ็ด แท่งที่แปด แท่งที่เก้า แท่งที่สิบ แท่งที่สิบเอ็ด แท่งที่สิบสอง จะเห็นว่านักเรียนสามคนจะได้ดินสอคนละสี่แท่งนะคะ จากที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ การแบ่งดินสอสิบสองแท่งนะคะ ให้นักเรียนสามคน ครูสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ สิบสองหารสามเท่ากับสี่ สิบสองคือตัวตั้ง สามคือตัวหาร และสี่คือผลหารค่ะ พิจารณาการหาผลลัพธ์ สามร้อยหกสิบสาม หารด้วยสาม เขียนเครื่องหมายหารยาว ตัวตั้ง และตัวหาร เนื่องจาก สามร้อย หารด้วยสาม เท่ากับ หนึ่งร้อย ดังนั้นผลลัพธ์ของ สามร้อยหกสิบสาม หารด้วยสาม ต้องมากกว่าและใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อย ค่ะ เรามาเริ่มหารกันเลยนะคะ สาม คูณหนึ่ง ในหลักร้อย จะได้เท่ากับ สามร้อย เนื่องจาก สามคูณสองร้อย จะได้เท่ากับ หกร้อย ซึ่งมากกว่า สามร้อยหกสิบสาม ดังนั้น สามคูณสอง ในหลักร้อย จึงใช้ไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้ว เรานำ สามร้อยหกสิบสาม ลบด้วย สามร้อย จะได้ หกสิบสาม ค่ะ สามคูณสอง ในหลักสิบ จะได้ หกสิบ สามคูณสามสิบ เท่ากับ เก้าสิบ ซึ่งมากกว่า หกสิบสาม ดังนั้น สามคูณสาม จึงใช้ไม่ได้ค่ะ หกสิบสาม ลบหกสิบ ได้เท่ากับ สาม สาม คูณหนึ่ง ในหลักหน่วยจะได้ สาม ค่ะ สาม ลบสาม จะได้ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ตัวนี้เรามีชื่อเรียกว่า เศษค่ะ การตรวจคำตอบทำได้โดย ตัวหารคูณผลหารแล้วนำมารวมกับเศษ จะได้เท่ากับตัวตั้งค่ะ ตรวจสอบ สาม คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนำมารวมกับศูนย์จะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบสาม ดังนั้น สามร้อยหกสิบสาม หารด้วยสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ พิจารณาการหาผลลัพธ์ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หารด้วยเจ็ด เขียนเครื่องหมายหารยาว ตัวตั้ง ตัวหาร เนื่องจาก เจ็ดหมื่น หารด้วยเจ็ด เท่ากับ หนึ่งหมื่น ดังนั้นผลลัพธ์ของ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หารด้วยเจ็ด จะต้องมากกว่าและใกล้เคียงกับ หนึ่งหมื่น นะคะ เรามาเริ่มหารกันเลยค่ะ เจ็ดคูณหนึ่งในหลักหมื่นจะได้ เจ็ดหมื่น เจ็ดคูณสองหมื่น เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ซึ่งมากกว่า เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้น เจ็ดคูณสองในหลักหมื่นจึงใช้ไม่ได้ค่ะ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ เจ็ดหมื่น เหลือ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ดคูณสามในหลักพันจะได้ สองหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดคูณสี่พันเท่ากับ สองหมื่นแปดพัน ซึ่งมากกว่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้น เจ็ดคูณสี่ในหลักพันจึงใช้ไม่ได้ค่ะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ สองหมื่นหนึ่งพัน เหลือ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ดคูณหกในหลักร้อยจะได้ สี่พันสองร้อย เจ็ดคูณเจ็ดร้อยเท่ากับ สี่พันเก้าร้อย ซึ่งมากกว่า สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้น เจ็ดคูณเจ็ดในหลักร้อยจึงใช้ไม่ได้ค่ะ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ สี่พันสองร้อย เหลือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ เจ็ดคูณห้าในหลักสิบจะได้ สามร้อยห้าสิบ เจ็ดคูณหกสิบเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ซึ่งมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้น เจ็ดคูณหกในหลักสิบจึงใช้ไม่ได้นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ สามร้อยห้าสิบ เหลือ ยี่สิบแปด เจ็ดคูณสี่ในหลักหน่วยได้เท่ากับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบแปด เหลือ ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ก็คือเศษนั่นเองค่ะ เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ จากสไลด์ที่แล้วการตรวจสอบคำตอบทำได้โดยนำตัวหารคูณด้วยผลหารแล้วนำมารวมกับเศษจะได้เท่ากับตัวตั้ง เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เจ็ดคูณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ บวก ศูนย์ ได้เท่ากับ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้น เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หารด้วยเจ็ด เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ พิจารณาการหาผลลัพธ์ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด หารด้วยสี่ เขียนเครื่องหมายหารยาว ตัวตั้ง ตัวหาร เนื่องจาก สี่หมื่น หารสี่ เท่ากับ หนึ่งหมื่น ดังนั้นผลลัพธ์ของ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด หารด้วยสี่ จะต้องน้อยกว่าและใกล้เคียงกับ หนึ่งหมื่น นะคะ เรามาเริ่มหารกันเลยค่ะ สี่คูณศูนย์ในหลักหมื่นจะได้ ศูนย์ เนื่องจาก สี่คูณหนึ่ง ในหลักหมื่นจะได้เท่ากับ สี่หมื่น ซึ่งมันมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ดังนั้น สี่คูณหนึ่งในหลักหมื่นจึงใช้ไม่ได้ค่ะ สาม ในหลักหมื่นลบศูนย์ในหลักหมื่นก็จะเหลือสาม กระจายเจ็ดลงมาด้วยก็จะได้สามสิบเจ็ดค่ะ สี่คูณเก้าเท่ากับสามสิบหก สามสิบเจ็ดลบสามสิบหกเหลือ หนึ่ง กระจายเก้าลงมาด้วยนะคะ สี่คูณสี่ในหลักร้อยจะได้สิบหก สิบเก้าลบสิบหกเหลือ สาม กระจายสองลงมาด้วยนะคะ สี่คูณแปดได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองลบสามสิบสอง ได้เท่ากับศูนย์ ในที่นี้เราจะไม่ใส่นะคะ เรากระจายแปดลงมาค่ะ สี่คูณสองในหลักหน่วยเท่ากับแปด แปดลบแปดเหลือ ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้เป็นเศษค่ะ เรามาตรวจคำตอบกันเลยนะคะ การตรวจคำตอบนำตัวหารคูณผลหารแล้วมารวมกับเศษจะได้เท่ากับตัวตั้งค่ะ ผลการตรวจสอบจะได้ สี่คูณกับ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แล้วนำมารวมกับศูนย์จะได้เท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ดังนั้น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด หารด้วยสี่ จะได้เท่ากับ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ หลังจากที่เราดูตัวอย่างไปแล้ว เรามาสรุปบทเรียนด้วยกันนะคะ การหารที่ตัวตั้งมีมากกว่าสี่หลัก และตัวหารมีหนึ่งหลัก โดยการหารยาวทำได้โดยเริ่มหารจากหลักทางซ้ายสุดก่อนตามลำดับ จนได้เศษน้อยกว่าตัวหาร ซึ่งสามารถตรวจคำตอบโดยนำตัวหารคูณกับผลหาร จากนั้นนำมารวมกับเศษ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง ดังสมการที่ครูเขียนให้เลยค่ะ